คุณคิดว่าระหว่างสองท่านนี้ ใครมีความสามารถในการทำหน้าที่เป็นธรรมทูตมากกว่ากัน ท่านแรก คุณตุ้ย เป็นนักปฏิบัติธรรม มาช่วยงานที่วัดเป็นประจำและสม่ำเสมอ ท่านที่สอง คุณยุ้ย เป็นฆราวาสทั่วไป มาวัดอย่างมากเดือนละครั้ง เพื่อจะได้เจอเพื่อนคนไทยที่วัด กินอาหารไทยอร่อยๆที่วัด พอมีคำตอบในใจกันแล้วใช่ไหม ลองฟังเรื่องราวต่อไปนี้ ดูซิว่าคำตอบของคุณจะเปลี่ยนไปไหม
สวัสดีค่ะพี่ตุ้ยไม่ได้เจอกันนานพี่หน้าตาสดใสจังเลยพี่ไปทำอะไรมาคะ
ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ พี่เพิ่งกลับมาจากการอบรมธรรมทูตคฤหัสถ์วิถีพุทธค่ะ
โอ้สงสัยงานนี้ต้องมีส่วนทำให้หน้าตาพี่ผุดผ่องอย่างนี้เอ๊ะแล้วธรรมทูตคฤหัสถ์วิถีพุทธคืออะไรคะ
เป็นคำที่เพิ่งเริ่มมีมาใช้ขึ้นมาเมื่อไม่นานนี้เอง จริงๆแล้วเนี่ยน้องยุ้ยเนี่ยก็เป็นธรรมทูตคฤหัสถ์ด้วยนะคะ รู้ตัวหรือเปล่า
จริงเหรอคะพี่จะเป็นได้ยังไงวิไม่เคยสอนธรรมะแล้วไม่กล้าสอนด้วยกลัวบาปการสอนธรรมะเป็นเรื่องของพระ
เอาอย่างนี้ พี่ขอถามคำถามน้องยุ้ย3ข้อนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ เอาละนะ ข้อที่1 สามีน้องยุ้ยรู้หรือเปล่าว่าน้องยุ้ยนับถือศาสนาพุทธ
รู้ค่ะตั้งแต่ก่อนแต่งงานแล้วก็พาไปวัดแต่อาจจะไม่บ่อยนะคะเขาเป็นคนยิวก็จริงอะแต่เวลาพาไปวัดก็ไม่ว่าอะไรนะคะให้กราบพระก็กราบค่ะ
ค่ะ แล้วข้อ2นะคะ ทางครอบครัวสามี เขายอมรับที่น้องยุ้ยเป็นชาวพุทธไหมคะ
ยิ่งกว่ายอมรับค่ะพี่เขาก็ยังดีใจที่ยุ้ยหาวัดไทยที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านนักและยุ้ยก็ชอบเล่าเรื่องที่ยุ้ยมาที่วัดให้เขาฟังอยู่บ่อยๆค่ะ
ข้อ3 เพื่อนบ้านรู้ไหมคะว่าน้องยุ้ยเป็นชาวพุทธ
รู้ค่ะอย่างตอนที่ยุ้ยนิมนต์หลวงพ่อมาทำพิธีทำบุญบ้านที่บ้านนะคะยุ้ยก็ยังเชิญเพื่อนบ้านที่เป็นชาวคริสต์มาร่วมงานด้วยเลยค่ะเขาก็นั่งฟังสวดนะคะแถมยังตอนท้ายยังเชิญให้หลวงพ่อไปรดน้ำมนต์บ้านเขาด้วยค่ะ
นี่แหละค่ะน้องยุ้ยได้ทำหน้าที่แนะนำให้เขารู้จักพระพุทธศาสนาที่พี่ไปอบรมมานะคะ ท่านสอนว่าการเผยแผ่พระพุทธศาสนาโดยเฉพาะในต่างประเทศไม่ใช่ไปชวนให้เขาเปลี่ยนศาสนา แค่เขาเป็นมิตรกับเรา เขายอมรับเรา นี่คือการเผยแผ่แล้ว เข้าใจหรือยังคะว่าทำไมพี่ถึงบอกว่าน้องยุ้ยก็เป็นธรรมทูตคฤหัสถ์เหมือนกัน
โอ้พี่ตุ้ยขอบคุณมากค่ะไม่เคยได้ยินใครพูดอย่างนี้มาก่อนเลยรู้สึกภูมิใจจังปกติก็ภูมิใจที่นับถือศาสนาพุทธนะคะพอรู้อย่างนี้ยิ่งปลาบปลื้มใจมากเลยค่ะ
ค่ะพี่ก็เพิ่งรู้นะคะว่าพี่เป็นธรรมทูตคฤหัสถ์จากการไปอบรมเช่นกันค่ะ คณะสงฆ์ที่ท่านจัดงานอบรมให้จริงๆแล้วเนี่ยก็เพื่อจะประกาศเกียรติคุณของฆราวาสอย่างเราๆว่าทำหน้าที่เป็นธรรมทูตเช่นกัน เรานำเอาศาสนาพุทธนะคะเข้าถึงชุมชนรอบๆตัวเรา ดังนั้นเนี่ย เราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขารู้จักเข้าใจและยอมรับพระพุทธศาสนา พี่อยากจะบอกว่าพี่ได้รับใบประกาศเกียรติคุณในฐานะธรรมทูตคฤหัสถ์อย่างเป็นทางการด้วยนะคะ
โอ้ว้าวสุดยอดเลยพี่เหมือนได้รับตำแหน่งท่านทูตเลยรู้สึกอย่างนั้นหรือเปล่า
อืมใช่ค่ะพี่ภูมิใจมากเลยไม่น้อยไปกว่าตอนที่ได้รับปริญญาเลยนะคะเนี่ย น้องยุ้ยรู้ไหมคะตอนที่พี่ไปอบรมนะมีพระเถระหลายรูปซึ่งเป็นผู้นำของคณะสงฆ์ทั้งจากยุโรปและก็อเมริกามาร่วมงานด้วย พี่เข้าใจว่าท่านเนี่ยมีศาสนกิจเยอะ แต่ท่านจัดเวลามาเพื่อร่วมงานและสอนด้วยนะคะ ก็เพราะท่านน่ะต้องการแสดงออกถึงความชื่นชมในผลงานที่ญาติโยมช่วยกันบุกเบิก ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างแดนและประกาศเกียรติคุณของญาติโยม โอกาสอย่างนี้ หายากนะคะ ที่ฆราวาสอย่างเราๆจะมีโอกาสได้พบพระเถระนั้นพร้อมๆกันท่านมาเพื่ออนุโมทนากับพวกเรานะคะ ทำให้พี่ปลาบปลื้มแล้วก็ปิติอย่างสุดๆเลยค่ะ
มิน่าล่ะพี่ตุ้ยหน้าตาจึงดูสดใสยิ่งนัก เอ๊ะ ตะกี้พี่พูดว่าท่านสอนด้วย ต้องเข้าคลาสเรียนด้วยเหรอคะยากไหมพี่
อืมไม่ยากค่ะน้องยุ้ยท่านน่ะต้องการให้พวกเรามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับธรรมะให้มากขึ้นเวลาเราไปพูดหรือว่าคุยกับคนที่ไม่ใช่ชาวพุทธเนี่ยเราจะได้มีความมั่นใจกล้าพูดและก็จะได้พูดไปในแนวเดียวกันค่ะ
พี่ตุ้ยคะพี่ตุ้ย แล้วอย่างนี้จะมีการเปิดอบรมอย่างนี้อีกไหมคะแล้วจะสมัครได้ยังไงคะ
อืมน้องยุ้ยมาเนี่ยได้จังหวะพอดีเลยพี่กำลังเตรียมใบประชาสัมพันธ์อยู่พอดี นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ตุ้ย
ด้วยความยินดีค่ะ
คำตอบของคุณเปลี่ยนไปไหม คำตอบคือ ทั้งสองท่านล้วนเป็นธรรมทูตคฤหัสถ์ที่ได้ทำหน้าที่เผยแผ่พระพุทธศาสนาเหมือนกันกับชาวพุทธไทยในต่างประเทศทุกๆท่านที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ ชาวพุทธไทยในต่างแดน ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน มีไลฟ์สไตล์อย่างไร ถ้าคุณเปิดเผยความเป็นชาวพุทธของคุณออกมาให้กับสังคมรอบข้าง ขอให้คุณมีความภาคภูมิใจว่า คุณเองก็เป็นธรรมทูตคฤหัสถ์วิถีพุทธเช่นกัน ความภาคภูมิใจในความเป็นพุทธอย่างนี้แหละมีพลัง จะทำให้ศาสนาพุทธยั่งยืน และมั่นคงสืบต่อไป ขอเชิญชวนกัลยาณมิตรชาวพุทธเข้าร่วมโครงการอบรมธรรมทูตคฤหัสถ์วิถีพุทธที่จะมีขึ้นในระหว่างวันที่ 5-6 มิถุนายน 2567 นี้ ดูรายละเอียดของการอบรมได้จากช่องทางที่ระบุไว้ใน description แล้วพบกันนะครับ